พี่เบื่อแล้วพี่ไปจนเบื่อแล้วพี่บอกให้พวก
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับ
อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่ต้องพูดเลยพี่หรอกพี่เบื่อแล้วพี่ไปจนเบื่อแล้วเนี่ย
ผมจะมาแกล้งโดเนทให้
บอกให้ เจอเอมิลี่แล้วน้องตาเนี้ยเอาไงเดี๋ยวว่าเราอ่ะเจอเอมิลี่ว่ะ
ม่อนดีวีนะครับ นี่นะครับผมคือเขากำลัง stream ROV อยู่นะ ผมจะมาโดเนทให้เขานะครับ
เว้ย เดี๋ยวนี้จะเตะ เฮ้ยไอ้นี่แรงอะไรวะเนี่ย
มาดูซิว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ
ตัวนี้ยังไม่รู้แรงเลยเนี่ยเอ้ยบวกเลยเปล่าเอ้ยจะบวกเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
บอกเลยว่า ต้องรอชมนะครับผม
เอาเลยเปล่าเอ้ยแต่มันมีดูดเลือดว่ะใจเย็นใจเย็นมันมีดูดเลือดนะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมโดเนทให้เขาก่อนนะครับ
พี่ก็ห้าวเกิน ดูเนื้อตาแรกจะตึงเปล่าเอ้ยแต่บอกเลยตึงแน่นอนตานี่ขนาดตาแรกนะพี่บอกเลยน้องว่าจะตึงอยู่แล้วนะครับน่าจะตึงตาเนี้ยตึงอยู่แล้วตั้งแต่ตาแรกเลยโอ้โหสุดยอด
โอเค นี่ผมโดเนทไปแล้วนะครับ รอมันขึ้นจอนะครับผม <laughs>
หวัดดีครี่ชาย
เลย เออสวัสดีครับพี่ชายน้อง AI ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอ่านแล้วอ่านแล้ว
มาหนึ่งหนึ่งกับพี่นะดิพี่อยากเจอเนี่ยมา4 วันแล้ว4 วันติดแล้วเนี่ยไม่มีใครสามารถล้มกูได้น้องๆน้องๆบอกใครก็ได้เพื่อนหรือใครก็ได้ที่เล่นเก่งๆนะบอกมาเจอพี่หน่อยดิ พี่อยากเจอคนเก่งๆนั่นแหละพี่อยากไปไหมครับอยากไปเดี๋ยวครับน้องทำไมไม่อยากไปวะ
นั่นแหละพี่อยากไปไหมครับ
อังกฤษมาเคิร์ฟเดทกูมาแล้วเอาไงบวกเลยเปล่า
โอเคเดี๋ยวผมโดเนทไปอีกก่อนนะครับว่าเล่นตัวไหนได้บ้างนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่โอ้โห เอาเลยเปล่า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 น้องน้องเฮ้ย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 
ลิกเตอร์เล่นได้ไหมครับครี่
ได้ครับน้องรักลิเตอร์เล่นได้เฮ้ยตายแล้วมันเชื่อไปไหมโอ้โหลิเตอร์เล่นได้ครับน้องรักลิเตอร์เล่นได้ใครอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ บอกเลขห้องพี่มานะครับวันนี้พี่บอกม้าไวเหมือนกันนะพี่จะม้าไวเหมือนกันนะวันนี้พี่จะบอกให้น้องๆม้าไวนะ
เดี๋ยวผมจะไปตบเขาคา stream นะครับ รอดูว่า
วันนี้ม้าไวเหมือนกันนะครับไม่ต้องงงนะว่าม้าไวคืออะไรนะ
จะเป็นยังไงนะ
ม้าไวเหมือนกันนะวันนี้จะบอกให้ โอ้โหแตกไปแล้วเป็นไงเป็นไง บอกแล้วอย่าห้าวพี่น้องตาแรกก็อะไรครับเนี่ยโอ้โหบอกเลย ไอคนนี้บิ้วของไม่เป็นนะ เออทำไมบิ้วอย่างเงี้ยวะเอมิลี่มันไม่ใช่บิ้วอย่างงี้ดิวะเออใช่ปะ
793,837
จัดไปครับน้องรักรอพี่จบก่อนนะเปิดไปดิเปิดไปดิครับน้องรักเปิดไปดิเปิดไปดิก็เปิดไปเลยสิจ๊ะก็เปิดไปเลยสิมาเดี๋ยวมีอาร์มมาด้วยเอาไงเอาไงอู้เจ็บเจ็บเจ็บมันเตะพี่เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะอู้เจ็บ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 เฮ้ยพี่ต้องถอยแล้วพี่เจ็บว่ะเนี่ยมันไม่ตามเว้ยมันมีโอกาสแต่มันไม่ฆ่าพี่น้อง